อย่าปล่อยให้หนี้สินกลืนกินชีวิตคุณ นี่คือหัวใจสำคัญของข่าวใหญ่ล่าสุดจากรัฐบาลที่กำลังเร่งแก้ปัญหาหนี้ประชาชนรายย่อยด้วยโปรเจกต์ปิดหนี้ไวไปต่อได้ ซึ่งอาจเปลี่ยนชีวิตคนไทยนับล้านให้ดีขึ้นแต่เตรียมใจให้พร้อมเพราะเรื่องนี้มีมุมมองที่แตกต่างกันมากมาย และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป ลองนึกภาพดูสิหากคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่ติดหนี้นอกระบบหรือหนี้บัตรเครดิตที่ล้นพ้นตัวเดือนนี้รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลได้ประกาศนโยบายแก้หนี้ที่ถือเป็น Quick Big Win อย่างจริงจังโดยจะจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือที่เรียกว่า AMC Asset Management Company เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้อาจ่ายหนี้เสีย NPL หรือ Non-Performing Loan ให้สามารถหายใจโล่งขึ้นได้ผ่านการปรับโครงสร้างหนี้ที่ผ่อนปรนเช่นลดต้นลดดอกและยืดเวลาชำระเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจไทยต้องติดหล่มจากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ สะสมมานาน วันนี้ 11 พฤศจิกายน 2568 คณะรัฐมนตรีกำลังจะอนุมัติมาตรการนี้อย่างเป็นทางการหลังจากที่คณะกรรมการรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจได้เห็นชอบไปแล้วเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงการคลังและสมาคมธนาคารไทยจะเปิดตัวโปรเจกต์ปิดหนี้ไวไปต่อได้อย่างเป็นทางการโดยมีนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานพิธีพร้อมด้วยนายวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและนายชาติสิริโสภณพนิชจากธนาคารกรุงเทพที่เป็นตัวแทนสมาคมธนาคารไทย TBA จะมีพิธีลงนามความร่วมมือ MOU กับธนาคารพาณิชย์ต่างๆเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้ง AMC ที่จะซื้อหนี้เสียมาจัดการ นายเอกนิติย้ำว่าหากไม่แก้หนี้ประชาชนและหนี้ครัวเรือนอย่างจริงจังและยั่งยืนเศรษฐกิจไทยก็จะไม่ฟื้นตัวได้อย่างแท้จริงแม้รัฐบาลมีเวลาเพียง 4 เดือนก็ต้องเริ่มจากกลุ่มแรกที่สำคัญที่สุดนั่นคือลูกหนี้รายย่อยที่มีหนี้เสียต่ำกว่า 100,000 บาทต่อคนซึ่งมักมีปัญหาจากการกู้หลายสถาบันเช่นธนาคารพาณิชย์บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลหรือแม้แต่หนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยสูงจนบีบคั้นแต่จงจำไว้ว่า AMC จะช่วยรวมหนี้จากหลายเจ้าหนี้เข้าด้วยกันเพื่อให้ผู้ที่มีหนี้เสียกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจอีกครั้งไม่ถูกปะ ดิดกั้นจากเครดิตบูโรซึ่งสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นกับคำศัพท์เหล่านี้เครดิตบูโรก็คือระบบที่บันทึกประวัติการชำระหนี้ของคุณถ้าประวัติไม่ดีก็ยากที่จะกู้เงินในอนาคต หัวใจของ AMC คือการคืนชีวิตใหม่ให้ลูกหนี้โดยปรับโครงสร้างหนี้ให้เหมาะกับความสามารถชำระเช่นตัดต้นลดดอกและผ่อนชำระยาวขึ้นเพื่อให้ทุกคนหายใจได้สบายขึ้นนอกจากนี้ยังมีโปรแกรมสอนการเงินและร่วมมือกับบริษัทเครดิตบูโร NCB เพื่อเปิดหมวดใหม่สำหรับลูกหนี้กลุ่มนี้ถ้าคุณชำระตรงตามสัญญาก็จะได้คะแนนเครดิตดีและขอสินเชื่อใหม่เพื่อทำธุรกิจได้อีกครั้งแต่ที่นี่เองที่อาจเกิดข้อถกเถียงเพราะบางคนอาจสงสัยว่าการช่วยเหลือเช่นนี้จะยุติธรรมหรือไม่มันช่วยคนที่ประมาทหนี้จริงๆหรือเปล่าและจะไม่กลายเป็นแร และจูงใจให้กู้หนี้อีกหรือ แต่มาดูกันต่อเพราะนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามคือการที่ AMC จะใช้เงินจากกองทุนฟื้นฟูสถาบันการเงิน FIDF ที่เหลืออยู่ราว 20,000 ล้านบาท เพื่อซื้อหนี้เสียออกจากธนาคารและใช้แซม บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทเป็นตัวดำเนินการ สำหรับการช่วยเหลือลูกหนี้มี 2 วิธีหลัก 1. จ่ายหนี้บางส่วนเพื่อปิดบัญชีทันทีหรือ 2. ผ่อนชำระเป็นงวดสูงสุด 3 ปีพร้อมพักดอกเบี้ยชั่วคราวและหากทำตามเงื่อนไขก็ยกเว้นดอกทั้งหมดถ้าคุณมีหนี้กับหลายเจ้าหนี้ก็จะจัดการแบบรวมศูนย์และรายงานประวัติที่ดีเพื่อให้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังลดค่าธรรมเนียมส่งกองทุน FIDF ของธนาคารจาก 0.46% เหลือ 0.23% เพื่อนำเงินส่วนนี้มาช่วยเหลือรวมถึงใช้เงินเหลือจากโปรเจกต์คุณสู้เราให้ AMC มีสภาพคล่องสำหรับหนี้จากธนาคารพาณิชย์จะไปที่แซมส่วนหนี้จากสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ SFI จะไปที่ REMC โดยธนาคารออมสินจะสนับสนุนสินเชื่อดอกต่ำเพื่อให้ทำงานได้ราบรื่น กระทรวงการคลังตั้งเป้าหมายเฟสแรกช่วย 2.36 ล้านบัญชีวงเงิน 62,400 ล้านบาทจากเป้าหมายรวม 3.4 ล้านรายหนี้รวมกว่า 122,000 ล้านบาท โดยจะขยายไปช่วยหนี้ของ Non-BANKS และเจ้าหนี้อื่นๆด้วยหลักลูกหนี้เป็นศูนย์กลางรวมถึงพัฒนาฐานข้อมูลหนี้ครัวเรือนให้ครบถ้วนรวมหนี้นอกระบบด้วยเพื่อใช้ประเมินความเสี่ยงเครดิตอย่างแม่นยำอาจใช้ ARI Score เป็นเครื่องมือใหม่จากกระทรวงการคลังเพื่อคำนวณคะแนนเครดิตทางเลือกซึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นมันช่วยให้เราเห็นภาพรวมหนี้ของคุณได้ดีขึ้นไม่ใช่แค่จากธนาคารแต่เพียงส่วนเดนี เยาว ส่วนหนี้เกษตรกรและ SME ก็มีแผนโดยทกไก่สอเสือจะตั้ง AMC ของตัวเองภายในเดือนนี้เพื่อช่วยเกษตรกร 100,000 รายหนี้รวม 7,000 ถึง 8,000 ล้านบาทผ่านการลดต้นยืดเวลาและเปิดทางเข้าสู่ระบบสินเชื่ออีกครั้งนี้คือการต่อยอดจากนโยบายรัฐบาลและสำหรับ SME ก็กำลังออกแบบมาตรการเฉพาะเช่นกัน แต่ที่นี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งการให้ความช่วยเหลือแบบนี้จะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับใครมากที่สุดเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปและจะช่วยให้เศรษฐกิจจริงๆหรือเป็นแค่การแก้ปัญหาพื้นผิว นายเอกนิติมั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยกำลังพ้นหล่ม GDP ไตรมาส 4 จะโต 1.1% แทน 0.3% เนื่องจากโปรเจกต์กระตุ้นเช่นคนละครึ่ง plus เที่ยวดีมีคืนและเบิกจ่ายงบประมาณโดยคนละครึ่ง plus มียอดใช้จ่ายสะสมถึง 28,794 ล้านบาทจากผู้ใช้ 19.62 ล้านคนผ่านร้านค้า 824,449 แห่งและรายการ 203.99 ล้านครั้งโดยเฉพาะฟู้ดเดลิเวอรี่มียอด 36.0 ล้านบาทจาก 1.31 ล้านคนเช่นไลน์แมนล้นนำ 215 ล้านบาทแกร็บตามหลัง 127 ล้านบาท ผู้ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ต้องรีบใช้ภายใน 11 พฤศจิกายนเวลา 23 นาฬิกามิฉะนั้นจะสละสิทธิ์ไปเลยและเงินเหลือจะนำไปใช้ในเฟสถัดไปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างคุ้มค่า คุณคิดอย่างไรกับนโยบายนี้มันจะช่วยแก้หนี้ได้จริงหรือเป็นการสร้างหนี้ใหม่บางคนเห็นด้วยว่ามันยุติธรรมแต่คนอื่นอาจเห็นว่าไม่ทั่วถึงพอแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราอยากฟังมุมมองของคุณ